ขณะนี้นะครับ เรากำลัง จะแข่งดัมเมเยอร์กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โอ้ย
อันนี้เขาก็จะเป็นทีมสีแดงนะครับ
ให้แม่แซว
ส่วนของคุณบอสจะเป็นทีมสีดำนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูการซ้อมของทีมสีแดงกันนะครับ
ตึงตึงตึง ตึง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 
อันนี้ก็เพิ่งตื่นนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้า
แพ้ เอาตรงนี้เลยไปเข้า
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเฉย
เฉยๆเลยนะ
มาเริ่มต่อ
ความจริงอยากจะให้ไป
โอ้โห ปิดตาแล้ว ปิดตาดำเยอะ
ไปซ้อมที่บ้านตึง
นี่คือการซ้อมของสีดำนะครับ
มันมองไม่เห็นอ่ะ เขาจะลองเดินดูจะชนอะไรเปล่า
มันจะปิดทำไมวะ
สองสามตึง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 อ่ะซ้ายขวาซ้าย เอาไปเข้าเดิน อะไรอ่ะ อะตัวมันไม่ใช่ทองนั่นโดนรถแล้ว ไปเข้าดูนะพอเดินไปเข้าก็เก็บอย่างนี้เลยนะ
โอเคโอเคได้แบบนี้
ปึ๊บปึ๊บโอ้โหตรงนี้ค่ะ
ขอว่าอยากทำท่าอีกท่าหนึ่ง
มา หนึ่งสองสามสี่
ไอ้พึ่ง
ตึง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 อ้าวซ้าย
ทำไมแม่ค้าต้องปิดตาด้วยวะ
ซ้ายขวาซ้ายอ่ะมือเก็บ อ่ะเดินเอ้ยเอาไม้ไว้ตรงนี้ดิที่เขาบอก
ตังหมดแล้ว
ตึงตึง
อ๋อ
ตึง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 เดิน
มันจะโยนอะไรไหมหรือว่าเราไม่ต้องมีสีที่ให้พวกมัน
มีสี
ป่านั่นแหละ ไม่มีของเราจ้ะ
ใช้มือเดียวยังได้เลย
ขาด
มีข้าวหมุนต่อเลย
20 บาทตามไปซื้อของได้อันเดียวปะ
เออ แล้วไปเข้านั่งลงนะเขาจะหมุนต่อ
พี่แซมมาละกี่บาทอะถามหน่อย
30 เอง
ไปซื้ออันหนึ่งก่อน
จ้าเขาชอบหรือว่าตั้ง
ก็รู้แล้วเดี๋ยวเขาจะไปออกเขาออกให้เปล่า50พอดีเลย
อย่าเพิ่ง
รอแป๊บหนึ่ง เนี่ยใบสี่เอาไป40เลยให้ยายลดให้10 บาท
ตรง กำลังหันกำลังหัน ไปเข้าไปเข้า
แต่ ว่ามันเหมือนเองอะแก ก็คือบาทมันเหลือ
โอ้
เดี๋ยวจะออกให้ไง20 บาท
กำลังประท้วงกันเรื่องการซื้อ
แพงก็ ออกนะคะฟันก็ให้เลยเยอะแหละ
ไม้กวาดเอามาแทนดรัมเมเยอร์นะ
เนี่ยเขาไม่เขา50 บาทให้เขาลดให้ 10 บาทของแม่พรก็
ขณะนี้เป็นเวลา 7:10 นาที
สามสี่
แชะ แชะ
ดูไปเข้าเวลากลับหลังหันแบบดูมาต้องทำยังไง เตียแม่ของลูกเสือมาด้วย
อันนี้หนูซื้อมันก็ต้องเป็นของหนู
ดูกับหลังหัน ดูไปข้าวดูอยู่อย่างนี้ใช่ปะ
ใช่หนูเหรอ
ไปข้าวดูกับหลังหันหนึ่งสองเดี๋ยวทำดิ
บอกมา
9เป็น9 1สีดำทั้งหมดกับหลังฐานหนึ่งสองหัวสามเนี่ย
ทำหยิบผู้ชายมาให้กินหน่อยดิ
ปูไทย ปูไทยอนุโลม
รู้สึกหิว เพราะว่าไม่ได้กินข้าวไข่
โอ๊ยว่าแต่ไม่ได้กินข้าวเลยแทน
โอ้ยอะไรเรื่องเลยอ่ะไม่ต้องทำการบ้านแล้ว